ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันที่ใบงานที่ 7 นะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความเร็วค่ะ ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วเนาะ ความเร็วเกิดจากอะไรคะ ไม่ใช่ความเร็วเกิดจากค่ะ ถ้าเกิดเราเอาอัตราเร็ว คูณกับเวลา จะได้ระยะทางนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ 1 ค่ะ รามวิ่งด้วยอัตราเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราบวิ่งด้วยอัตราเร็ว 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งนานกว่าราม 40 นาที ได้ระยะทางไกลกว่าราม 6 กิโลเมตร จงหาว่าราบวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ เราก็ตีตารางเลยค่ะ มี 2 คนค่ะ รามและราบค่ะ ข้างบนค่ะ 3 ช่องจะเป็นอัตราเร็ว เวลา ระยะทาง เพื่อความสมบูรณ์แบบ ใส่หน่วยด้วยนะจ๊ะ อัตราเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เวลาเป็นชั่วโมง และระยะทางเป็นกิโลเมตรค่ะ ในโจทย์บอกอัตราเร็วของรามมาเป็น 15 ของราบเป็น 13 ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเวลาค่ะ เราไม่รู้เวลาของใครเลยนะคะ เราก็เลยให้รามเป็น x ส่วนราบนั้นวิ่งนานกว่าราม 40 นาทีค่ะ สังเกตนะคะ ราบวิ่งนานกว่ารามเป็นนาที แต่ข้อนี้เราเป็นหน่วยเกี่ยวกับชั่วโมง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน 40 นาทีให้เป็นชั่วโมงค่ะ ก็เอา 60 ไปหารนะคะ จะได้ 40 ส่วน 60 ตัดทอนได้เศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ นั่นหมายความว่า 40 นาทีจะเท่ากับ 10 เศษ 2 ส่วน 3 ชั่วโมงนะคะ ราบวิ่งนานกว่าราม จึงเอา x บวกเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ ระยะทางเกิดจากอะไร เกิดจากอัตราเร็วคูณกับเวลานะคะ เราจึงได้ระยะทางของรามว่า 15x ของราบ 13 คูณในวงเล็บ x บวกเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ ได้แล้วนะคะทีนี้จากโจทย์บอกว่า ราบเนี่ยเขาวิ่งได้ระยะทางไกลกว่ารามค่ะ ถ้ารามวิ่งได้ระยะทางจากตรงนี้ถึงเท่านี้ ราบไกลกว่า นั่นหมายความว่าเป็นการเปรียบเทียบระยะทางกัน เราจึงเอาระยะทางของราบ ลบกับระยะทางของรามค่ะ ได้เท่านี้นะคะ จะเท่ากับ 6 กิโลเมตรค่ะ เรามาช่วยกันแก้สมการนะคะ เราก็แจกแจง 13 เข้าไป เป็น 13x บวก 26 ส่วน 3 ลบ 15x เท่ากับ 16 ค่ะ จะเห็นว่า 13x กับลบ 15x featuring กันได้ ได้ลบ 2x นะคะ ก็เป็น 26 ส่วน 3 ลบ 2x เท่ากับ 6 จากนั้นค่ะ มีตัวส่วนเป็นอุปสรรค เอา 3 คูณตลอดสมการเลย คูณด้วยกัน 3 ที่ค่ะ ที่แรก 3 ตัด 3 เนาะ ได้ 26 ค่ะ ที่ที่ 2 ลบ 2 คูณ 3 ได้ลบ 6x เท่ากับ 18 จ้า จากนั้นจะเห็นว่า x ตัวนี้ติดลบจึงส่งไปอยู่ฝั่งขวาซะแล้ว เราก็เอา 18 มาลบกับ 26 ได้ 8 นะคะ จากนั้นอยากได้ x ค่ะ เอา 6 ไปหาร ตัดได้ไหม แน่นอนว่าตัดได้ ได้เศษ4ส่วน3ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เขาถามว่าราบวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ นั่นก็คือ หาระยะทางของราบตรงนี้ เราก็เอา x เท่ากับเศษ4ส่วน3ไปแทนนะคะ ก็จะเป็น 13 ในวงเล็บเศษ4ส่วน3บวกเศษ2ส่วน3 4ส่วน3กับ2ส่วน3บวกกันได้ค่ะ เป็น6ส่วน3ตัดแล้วได้2 2คูณ13ตอบ26ค่ะ เราก็ตอบสวยๆเลยค่ะ ดังนั้นราบวิ่งได้ระยะทาง 26 กิโลเมตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ชายคนหนึ่งออกเดินทางด้วยอัตราเร็ว 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเวลา 7 นาฬิกาค่ะ แล้วพออีก 2 ชั่วโมงต่อมา คนที่ 2 ก็ออกเดินทางจากที่เดียวกันค่ะ แต่ความเร็วเพิ่มเป็น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำถามเมื่อเวลาเท่าไร ชายทั้งสองคนจึงจะเดินทันกันพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเดินทันกันพอดีนะคะ ไปค่ะ มีชายสองคน คนที่ 1 คนที่ 2 อัตราเร็วเวลาระยะทางเราใส่เป็นแพทเทิร์นไว้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ที่เรารู้ในโจทย์คือ คนแรกอัตราเร็วเป็น 6 คนที่ 2 เป็น 10 ค่ะ จากที่โจทย์บอกว่า ชายคนแรกออกเดินก่อน แล้วพออีก 2 ชั่วโมง อีกคนนึงถึงจะออกเดิน ดังนั้นเราให้คนแรกเป็น x ค่ะ อ๋อ เอาใหม่นะคะ คนแรกออกเดินก่อน แล้วอีก 2 ชั่วโมงต่อมา คนที่ 2 เพิ่งออกเดิน นั่นหมายความว่าคนที่ 2 เดินน้อยกว่า ก็เลยให้เป็น x ส่วนคนแรกเขาเดินนานกว่าคนที่ 2 อยู่ 2 ชั่วโมงค่ะ จึงเป็น x บวก 2 ระยะทางเกิดจากอะไร อัตราเร็วคูณเวลาได้ระยะทางของคนแรกเป็น 6 ในวงเล็บ x บวก 2 ส่วนคนที่ 2 10x ค่ะ อะไรคือเดินทันกันพอดี อะไรคือเดินทันกันพอดี นั่นก็คือ สมมุติเราสตาร์ทที่นี่ ชายคนที่ 1 ชายคนที่ 2 ออกเดินทางจากที่เดียวกัน คนที่ 1 ก็เดินไป แต่เดินช้าไง 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นคนที่ 2 เพิ่งเริ่มเดินตาม เดินทันกันพอดี หมายความว่าคนที่ 2 ไปทันคนแรกด้วยระยะทางที่ เท่ากัน เราจึงจับระยะทางของสองคนนี้มาเท่ากันเขียนเป็นสมการค่ะ ได้ตรงนี้เนาะ เราก็จะช่วยกันแก้สมการค่ะ เอา 6x แจกแจงเข้าไป เอา 6 แจกแจงเข้าไปเป็น 6x บวก 12 เท่ากับ 10x จากนั้นเอา 6 ไปอยู่ด้านขวา 10x ลบ 6x ได้ 4x เท่ากับ 12 x เดียวเท่าไหร่ เอา 4 ไปหารได้ 3 ค่ะ นั่นหมายความว่า ชายคนแรกใช้เวลา 5 ชั่วโมง คนที่ 2 ใช้เวลา 3 ชั่วโมง แต่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าเวลาเท่าไร ชายทั้งสองคนจึงจะเดินทันกันพอดีค่ะ เราก็เลยบอกว่าดังนั้น ชายทั้งสองคนนะคะ เดินทันกันเมื่อเวลา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยึดคนแรกหรือคนที่สองเป็นหลัก ถ้ายึดคนแรกเป็นหลัก คนแรกเริ่มเดินเวลา 7.00 น.ส่วนคนที่สอง ออกเดินทางต่อมาอีก 2 ชั่วโมงจึงเป็น 9.00 น.นั่นเอง ถ้าเราใช้คนแรก เราก็เอาเวลาสตาร์ทของเขาคือ 7.00 น.บวกไปอีก 5 ชั่วโมงนะคะ นั้นครูจูนเอาเป็นคนแรกละกัน บวก 5 ชั่วโมง ก็จะได้เวลา 12.00 น.นั่นเอง หรือถ้าเราจะใช้คนที่ 2 ก็คือคนที่ 2 สตาร์ทเวลา 9 นาฬิกาแล้วบวกไปอีก 3 ชั่วโมง ก็ได้ 12 นาฬิกาเท่ากันค่ะ ต่อเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ชายคนหนึ่งขับรถได้ระยะทาง 452 กิโลเมตร เขาใช้เวลาขับรถในช่วงกลางวัน 3 กิโลเมตร กลางคืน 2 เศษ1ส่วน3 ชั่วโมง เมื่อกี้พูดหน่วยกลางวันผิดเป็น 3 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ลดอัตราเร็วของกลางคืนนะ ลงน้อยกว่าช่วงกลางวัน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาเหตุที่ต้องลดอัตราเร็วลงเพราะว่ากลางคืนมันมืดมันจะอันตรายนะคะ เราก็ไปดูกัน เหมือนเดิมค่ะข้างบน3ช่องอัตราเร็วเวลาชั่วโมงแล้วก็ระยะทางนะคะ ด้านหน้าค่ะ มีผู้ชายคนเดียวแต่การขับรถแบ่งออกเป็น2ช่วงเวลาก็คือ กลางวันและกลางคืนค่ะเรารู้อะไรบ้าง กลางวัน3ชั่วโมงใช่ไหมเราใส่ไป กลางคืน2เศษ1ส่วน3เราเรียกว่าเศษส่วนจำนวนคละค่ะทำเป็นเศษเกินได้ ถูกต้องแล้วค่ะเศษ7ส่วน3นั่นเองจากนั้นอัตราเร็วค่ะไม่ทราบอย่าใส่12นะยังไม่ใช่12นะคะ เขาบอกว่า ลดอัตราเร็วลงกว่าในช่วงกลางวัน12กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็เลยให้กลางวันเป็น x กลางคืนขับช้าลงจึงเป็น x ลบ12จากนั้นระยะทางอะไรคะเกิดจากอัตราเร็วคูณเวลาค่ะ เนาะ ทีนี้ในโจทย์ที่ยังไม่ได้ใช้เลยก็คือระยะทางทั้งหมดค่ะ ไปค่ะเราจึงเอาระยะทางทั้งกลางวันและกลางคืนมาบวกกันได้452นะคะและสิ่งที่โจทย์ให้หาคืออัตราเร็วเฉลี่ยในช่วงกลางวัน เราคิดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องตอบในช่องนี้กับข้อ2ระยะทางที่ขับในช่วงกลางคืน ไปค่ะจะได้ไม่ลืม อันนี้แก้สมการอย่างไงคะ เราก็แจกแจงเข้าไปนะคะจะได้ 3x บวกเศษ7ส่วน 3x แจก7ส่วน3ไปหาลบ12 3ตัด12ได้4คูณ7ได้28ค่ะ ได้452จากนั้นทำยังไงต่อ จากนั้นเราเห็นตัว28เนาะแล้วตัวนี้เป็นเศษส่วนส่วน3เนาะเราก็เลยเอา3คูณตลอดสมการไปก่อน ที่แรกได้ 9x บวก 7x ลบ28คูณ3ได้เท่าไหร่คะ ได้84เท่ากับ452คูณ3เดี๋ยวคูณแป๊บหนึ่ง ได้ 1,356 ค่ะ ด้านซ้ายเราจะ featuring ตัวนี้แล้วเราก็เอา84ไปบวกเลยนะคะ จะได้เป็น 16x เท่ากับ 1,440 ค่ะ อยากได้ x เอา 16 ไปหาร ได้ 90 ได้และได้ 90 พอ x เป็น 90 อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือคำถามถามว่าอัตราเร็วในช่วงกลางวันนะคะ เป็นคำถามที่ 1 ดังนั้น ช่วงกลางวัน ขับรถ ด้วยอัตราเร็ว เท่าไหร่คะ ก็คือ x 90 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง และระยะทาง ในช่วงกลางคืน เราเอา 90 ไปแทนเนาะเราก็ไปทดก่อน ก็เป็นเศษ7ส่วน3ในวงเล็บ 90 ลบ 12 90 ลบ 12 ได้ 78 3 ตัด 78 ได้ 26 ค่ะ 26 คูณ 7 ได้ 182 เราก็เลยตอบเป็น 182 กิโลเมตรนั่นเองนะคะเราไปดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ชายคนหนึ่งทำไร่ชาบนภูเขาค่ะ แล้วใช้เวลาเดินทางไปกับ 4 ชั่วโมงนะคะเขาช่วงแรกเขาเดินไปพื้นราบ จากนั้นเดินออกจากบ้านพักไปพื้นราบขึ้นเขาคุณจูนวาดรูปให้ดูออกจากบ้านไปพื้นราบปึ๊บ จากนั้นขึ้นเขาค่ะ ก็ทำไร่ชาอยู่บนนี้เสร็จเรียบร้อย ขากลับใช้เส้นทางเดิม ลงเขา แล้วก็กลับบ้านนะคะเรามาดูกัน เขาบอกว่าโจทย์บอกว่าระยะทางพื้นราบเป็น 3 เท่าของระยะทางบนเขา อัตราเร็วในการเดินพื้นราบเป็น 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นเขา 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงเขา 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาระยะทางทั้งหมดค่ะข้างบนแน่นอนอัตราเร็วเวลาระยะทาง ต่อไป เอ๊ะทำไมตรงนี้เยอะจังเลยนะคะ เราก็จะมีพื้นราบค่ะ เราก็เป็นพื้นราบขาไป พอพื้นราบขาไปเสร็จ ขึ้นเขา แล้วก็ลงเขา แล้วก็พื้นราบขากลับค่ะเรารู้อะไรบ้าง เรารู้อะไรบ้าง ไปดูที่ไฮไลท์สีฟ้าเลย พื้นระยะทางพื้นราบเป็น 3 เท่าของบนเขา เพราะฉะนั้นขึ้นเขากับลงเขาให้เป็น x พื้นราบ 3 เท่า 3x ค่ะ อัตราเร็วค่ะ พื้นราบ 4 กิโลเมตร ไม่ว่าจะราบไปหรือราบกลับเท่ากัน ขึ้นเขา 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงเขา เท่าไหร่คะ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราอยากรู้เวลา เวลาเกิดจากระยะทางหารด้วยอัตราเร็ว ดังนั้นราบไปก็จะเป็น 3x ส่วน 4 ขึ้นเขา x ส่วน 3 ลงเขา x ส่วน 6 และราบกลับ 3x ส่วน 4 ค่ะ จากโจทย์บอกว่าใช้เวลาเดินทางไปกลับทั้งหมด 4 ชั่วโมง เราก็เอาเวลาตรงนี้นะคะ มาบวกกันจะเท่ากับ 4 ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามระยะทางทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคิด x ได้ เราจะเอาตรงนี้มาบวกกัน จากสมการนี้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นเศษส่วน เราหาครน.ซึ่งครน.ของ 4 3 6 และ 4 คือ 12 เราเอา 12 คูณตลอด สมการ อย่าลืมคูณที่ 4 นะคะ ที่แรก 4 ตัด 12 ได้ 3 3 คูณ 3 เป็น 9x ที่ที่ 2 ได้ 4x ที่ที่ 3 2x และสุดท้ายได้ 9x ค่ะ เท่ากับ 48 เราเอา 9 บวก 4 บวก 2 บวก 9 ได้ 24x เท่ากับ 48 x เดียวตอบ 2 ค่ะ ทีนี้เราไปหาระยะทางกันเลยนะคะ ระยะทางทั้งหมดมีกี่ x กี่ x 3x บวก x บวก x บวก 3x เป็น 8x เราก็เลยบอกว่าดังนั้น ระยะทาง ไปกลับทั้งหมด คือ 8x ก็คือเอา 8 คูณกับ 2 ได้ 16 อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ กิโลเมตรค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราก็จบใบงานที่ 4 กันแล้วนะคะ ใบงานที่ 7 ค่ะ